ได้บ่ได้ก็ไปหา
ผู้ใดล่ะ
โตนี่แหละ
โอ
บ่ขึ้นโต
้ อืม
อืม
บักเนตรนี่บ่
เออบังเน็ตนี่แหละ
โอ้ย
หาเขียดหากินคัก
อืม
มีทั้งเทียก็ได้หญิง
อืม
ไปสอน
อืม
ได้หยังมาก็มาสู่เฮ็ดสู่แม่สู่น้องกินยาวๆอยู่นี่
อืม
ผู้อื่นน่ะมันบอกบ่ได้
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เขาบ่ไปดิเฮ้อคร้านบัดสิแตกอะนะ
โอ้
แม่ว่า ตอนใดใหญ่คำเดียว
อืม
บ่ยอม
อืม
โตนั่นบ่ได้อยู่ดอก
อืม
ก็ไปก็ไป
อืม
หากิน
อืม
กับแม่
โอ้
โตกับแม่นี่ทุกข์คัก
เหลืออยู่สองคนเราบ่บาด
บ่เหลืออยู่สองตายอยู่เขาบ่ไป
โอ้ยเว้ย
มีแต่สองนี่ไป
บอกก็บ่ได้เลยติ
บอกก็เถียง
อืม
หากินหาอยาก
แต่บัดได้มาบัดกินนำกันคือเก่า
กินกันเบิด
เอ้า
บ่ได้หาแต่ได้เอิ้นยาก
ข้อยเที่ยเอิ้นไปบ่มีผู้ไป
บ่มีผู้ไปเนาะ
โอ้ย
ขาดบ่ไปมันเด่นฮอด
เอ้า สร้างว่าจั่งซั้น
เออหัวกูนี่มันหัวเล็ก
อืม
มือกูนี่ก็มือเล็ก
อืม
มันบ่มีหยังต้องได้ดอก
ครับผม
แม่ว่าให้เขา
โอ
ปานนั้นก็ยังบ่ไป
้ อืม ก็ยังไปแต่สองคนเรานี่
ไปแต่สองเถอะโตก็ไปหาอันนึงแม่ก็ไปหาอันนึงหมดยาม้มื้อแลงมามาโฮมกัน
โอ ย อืม
มีน้ำเทียก็มีแต่แม่ไป
อืม
โตก็บ่ได้ไปโตก็แม่กิน
เออ
ก็บ่ว่าให้
อืม
อย่าไปว่าเด้
อืม
จิตใจกู
อ
ได้กินย้อืนมันซุมื้อนี่
ม โอ้ย ให้เดะบาด
แม่ว่า
โอ้ย แม่คือมาเห็นข้อยคัก
คันแม่นคันแม่นบ่มีมันนั่นบ่คันมีแต่กูนี่กูตายแล้วปานนี้
อืม อืม ไผ บักเณรนั่นบ่
เบิด
อ
ซุ่มืน่ะเขาก็พ้องกันว่าอั่นบ่
ม โอ้ย
อืมแม่เครียดหลายแม่
อืม
เขาไปให้อยู่ในเรือนโอ้ยน้องพ่ออีแม่เอ้ย
ยังกำพร้ากำพร้อยติ
กำพ้อยคักแต่น้อข่อยสิมาทุกข์หลายกว่าหมู่แท้
อืม
ทุกข์ก็โตโตเนี่ยว่าสอดพุ่นสอดพี่ปฏิสนแม่ย่าแม่ใหญ่บัด้
โอ ย เห็นอยู่ติแม่ใหญ่
โอ้ยเห็นเบิ่นแล้วคันเฮาใช้ผู้นี้โตลุกซะ
อืม อืม
ว่าแบบโลด
อืม
นี่ลุกไว้กว่าหมู่
อืม
ม่วนนั่นมันดีกว่า
โอ
ดีกว่า
้
ม่วนอยู่น่ะ
อา
มันก็บ่ยืนเท่าใดดอก
แม่นบ่แม่ใหญ่
โอ้ย
มันแพง
แม่น่ะแม่ก็โตทุกข์หลาย
อืม
หาข้าวมาแต่หน้าให้เขากิน
อืม
หาแนวกินมาแล้วก็ยังบ่แล้วเขาก็ยังบ่เบิ่ง
เออ เออ
แม่นแม่นี่เฮ็ด
อืม
มาให้กิน
อืม
อืม ก็อุตส่าห์เฮ็ดไปซั่นล่ะปากมันมีท้องมันมี
อืม
คันแม่บ่อยากก็คิดเห็นลูกมันนั่นน่ะเด้
อืม
ก็ได้เฮ็ด
ผู้เขาผู้นั้นมีแต่ผู้งามงามเดะล่ะ บัดเราคือมอซอแท้บัด
ชอบก็สร้างมันเถอะ
อืม
ได้บุญก็แม่นเราดอก ได้บาปก็แม่นเขาดอก
โอ้
คิดจั่งหั้นดอก
มี มีอีหลีอยู่เนาะบุญบาปเนาะแม่เนาะ
มีอีหลีมีอีหลีมีอีหลีแม่เฮ็ดให้กินป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นี่
เออ
เขานั่งคุยกันเฉย
โอ้ย
แม่ก็บ่เอิ้นแล้วขี้คร้านเอิ้นเอิ้นแล้วมันก็บ่ไป
เออ
แต่มันยังหรือบ่ยังนี่อืม
เอิ้นไปยอไปหามาให้สู่เขากินติบัด
เออเออโอ้
โอ้ย
ยแม่แม่นี่ทุกข์คัก
อืม
ล้างถ้วยก็แม่นแม่
อืม